สามัคคี คำสามพยางค์ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะมีรากศัพท์มาอย่างไร แต่จงฝังรากความสามัคคีนี้ไว้ ในจิตใจคนไทยทุกคน
พลังเล็กๆจะยิ่งใหญ่ ถ้าทุกฝ่ายร่วมใจสามัคคี
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวต้นชั่วโมงเวลา 15 นาฬิกาค่ะ ชาวลำปางร่วมกิจกรรมดำนาเฉลิมพระเกียรติ เสริมสร้างความรักความสามัคคี และความปรองดองสมานฉันท์เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ นายฤทธิพงษ์เตชะพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เปิดกิจกรรมดำนาเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนา ร่วมกับหลายหน่วยงานในจังหวัดลำปาง จัดขึ้นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหา 2557 และอนุรักษ์สืบสานประเพณีลงแขกดำนา ตามวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ในชุมชน ให้เกิดความรักความสามัคคี โดยมีชาวนาจาก 14 หมู่บ้าน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ประชาชน เด็กนักเรียนนักศึกษากว่า 700 คน รวมพลังสามัคคี ลงแขกดำนาปลูกข้าว ในพื้นที่นารวมของชุมชน บ้านร่มเย็น หมู่ที่ 8 ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง สำหรับข้าวที่ปลูกในแปลงนาทั้ง 8 ไร่ เป็นพันธุ์ข้าวกล้องหอมมะลิ ซึ่งกลุ่มอาชีพผู้ผลิตข้าวกล้องนิคมพัฒนาจะรับหน้าที่ดูแล เพื่อให้ข้าวทั้งหมดออกผลผลิต เป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ผลผลิตที่ได้จะนำไปบรรจุถุงสูญญากาศออกวางจำหน่าย พระมหาสมปองเตือนเด็กและเยาวชนให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีออนไลน์ ควรใช้ในทางที่ถูกต้องเหมาะสมและเป็นประโยชน์อย่างมีสติ มูลนิธิ SCG จัดงาน SCG Foundation Family Day เพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนทุน SCG ให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น โอกาสนี้พระมหาสมปองตาลปุตโตได้แสดงธรรมะในหัวข้อ ชีวิตวัยรุ่นในยุคออนไลน์ว่าการใช้เทคโนโลยีออนไลน์มีทั้งประโยชน์และโทษ โดยประโยชน์ต้องเป็นการแชร์ภาพและข้อมูลที่ดี มีคุณค่า แต่หากมีการเผยแพร่ภาพที่ไม่เหมาะสมก็จะกลายเป็นโทษ ส่งผลเสียต่อจิตใจ ชื่อเสียงและอนาคต ดังตัวอย่างที่เห็นได้ในสังคม ดังนั้นการป้องกันต้องรู้เท่าทัน ต้องมีสติสัมปชัญญะ คิดก่อนทำ และต้องละอายต่อความชั่วและกลัวต่อบาป ก็จะทำให้มีความสุขจากการใช้เทคโนโลยีออนไลน์สำหรับมูลนิธิ SCG มีการดำเนินงานเพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนที่มีความประพฤติดี มีความมุ่งมั่นศึกษา แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งเป็นทุนให้เปล่าต่อเนื่องจนถึงระดับปริญญาตรีโดยมุ่งเน้นสร้างคนดีคนเก่งให้แก่สังคม ไปที่ข่าวต่างประเทศค่ะ คณะผู้แทนเกาหลีเหนือเยือน 5 ชาติในอาเซียน โดยคาดว่าจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนที่เมียนมาด้วย สำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือ เผยแพร่ภาพนายปักเมียงกุก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือ ยืนส่งคณะผู้แทน ซึ่งนำโดยนายรีซูยอง รัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีเหนือ ออกเดินทางจากกรุงเปียงยางในวันนี้ เพื่อเริ่มการเยือน 5 ชาติในอาเซียน ได้แก่ลาว เวียดนาม เมียนมา อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ สำนักข่าว KCNA มิได้รายงานวัตถุประสงค์ในการไปเยือนในครั้งนี้ แต่สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้คาดว่านายรีซูยองจะเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีอาเซียน ซึ่งจัดที่เมียนมาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ด้วย ทั้งนี้เกาหลีเหนือยังคงอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติ เพื่อลงโทษที่เกาหลีเหนือได้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงได้ใหม่ในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ